บางคนเขาใช้โทรศัพท์สองเครื่องไง พี่อุทธร จากเขาใช้โทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งก็คือเข้าโปรไฟล์เฟซเครื่องหนึ่งก็คือเข้าโปรไฟล์เพจไง ใช่ พอพูดพอคิดถึงเรื่องอาหารนะ อุ๊ย ก็อยากจะกินต้มยำอีกเด้บัดนี้พี่ต้อม อยากจะกินต้มยำน้ำใสหรือว่าต้มยำน้ำข้นเนี่ยพี่น้อง อยากจะซดส้มๆเปรี้ยวๆแซ่บๆสินะจ๊ะ แม่นคิดอยากกินเด้บัดนี้เด้บัดนี้เด้ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ฝนตกบ่มืดทุกวันบ่อืม อ๋อพี่ต้อมกินเจเหรอ หนูนี่เป็นคนไม่กินเจได้หนู ใช่ไหม9 วันบ่อ๋อ ก็ดีนะได้บุญจ้ะได้บุญแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะพี่ต้อม หนูอะเป็นคนไม่กินเจเลยหนู ตั้งแต่หนูแบบเกิดมาทั้งชีวิตหนูอะไม่เคยกินเจเลย แต่อาหารเจเคยไปซื้อมาชิมนะหนูอะ เคยซื้อผัดหมี่เจอะไรมากิน คนพื้นเพบอกว่าของเมตามีให้ดาวน์โหลดมาใช้ คือ Business Suite คืออะไร ควบคุมเพจ ตอบคอมเมนต์ใช่ไหม ใช่ พี่อุทธรจะดาวน์โหลดเมตามาใช้ก็ได้นะ มันตอบคอมเมนต์หรือควบคุมเพจหรืออะไรในนั้นก็ได้ค่ะ หรือไม่ว่าจะโพสต์หรือจะอะไรใน Meta Business Suite ก็ได้ จะได้ไม่ต้องสลับบ่อยไงพี่อุทธร ใช่ไหมพี่ต้อม ถ้าคนไหนที่พ่อแม่พากินก็จะกิน ก็จะทำมาตั้งแต่เกิด พี่ต้อมเพราะว่าพี่ต้อมเป็นคนจีนไง ทักทายพี่สีเขียวค่ะ แต่หนูเป็นคนอีสานพ่อกับแม่หนูไม่เคยพากินเจเลย หนูก็เลยไม่ได้กินค่ะ หนูไม่ได้กินเจ แต่ตอนที่หนูอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ หนูเคยมีแฟนเป็นคนจีนนะ เขาก็กินเจบ้านทางบ้านเขาก็กินเจด้วย ใช่ถ้าคนไทยเชื้อสายจีนนะเขาจะกินเจกัน จ้ะ หนูเคยกินอยู่วันหนึ่งนี่แหละ <chuckles> หนูเคยกินอยู่วันเดียวจ้ะกินเจนะ กินวันแรกๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กิน ลองกินวันนั้นน่ะเพราะว่าตอนนั้นมันมีแฟนไอ้ คนจีนไงแต่ก่อน ใช่ไหม จะเคร่งกว่ามังสวิรัติใช่ไหม ใช่เพราะว่า ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้หรืออะไรก็จะเป็นเจ ผักหรืออาหารอะไรก็จะเป็นเจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้ากินเจมันจะมี ซีอิ๊วเจซอสเจน้ำปลาเจอะไรอย่างงี้ด้วยไง ใช่ ส่วนมากคนที่กินเจอะเขาจะประกอบอาหารเอง คนที่เขาเคร่งเคร่งอะนะ คนที่เขาเคร่งเคร่งอะเขาก็จะประกอบอาหารเอง ทำทุกอย่าง ก็จะเป็นเจ เครื่องปรุงอะไรก็เป็นเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ใช่